ทำธุรกิจมานานนะครับทำไมไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะครับ นั่งดูแต่คู่แข่งแซงหน้าเราไปเรื่อยๆ มันเป็นเพราะอะไรครับ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้พัฒนากระบวนการเรียนรู้ได้มากพอ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการพัฒนากระบวนการเรียนรู้นะครับสำหรับผู้ประกอบการนั่นเองครับ สวัสดีครับ พบกับผมโยชิกำพลอุรานวิโอและนี่คือ Creative Rich คิดสร้างเงินบริหารความคิดพิชิตเงินล้านนะครับ ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะครับ ช่อง Creative Rich คิดสร้างเงินของเราเกี่ยวกับเรื่องของ Startup ผู้ประกอบการ Business การลงทุนนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆต่างๆด้วยนะครับ ทักษะของการเรียนรู้นะครับ มันก็มีมากมายหลายเรื่อง วันนี้ผมจะมาพูดถึง stage ของการเรียนรู้แล้วกันนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด สี่ stage ง่ายๆ จริงๆผมก็เอามาจากหนังสือเล่มนี้นะครับ Coaching นะครับ Coaching Performance ของคุณจอห์นวิทมอร์นะครับ เล่มนี้เก่ามากแล้วนะครับแต่ก็มีบางส่วนซึ่งสามารถจะ apply ใช้ได้ คือถ้าไปอ่านเนี่ยผมคิดว่าไม่สามารถจะหยิบมาใช้ตรงๆได้ ผมก็ต้องเอามาเรียนรู้แล้วก็สังเคราะห์อธิบายในสไตล์ของผมแล้วกัน ซึ่งในหนังสือเล่มนี้นะครับเขาอธิบายเอาไว้ สี่ stage ของการเรียนรู้ stage ที่หนึ่งก็คือไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยทำไม่ได้ ไม่รู้ว่าตัวเองทำไม่ได้อ่ามันแปลว่าอะไร สมมติผมเปรียบเทียบตัวเองเป็นเด็กน้อยนะครับ เป็นเด็กน้อยเพิ่งเกิด สิ่งที่ผมไม่รู้ก็คืออ่าผมไม่รู้ว่าผมต้องแปรงฟันยังไงนะครับ คือไม่รู้ว่าต้องทำสิ่งนี้ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงนั่นเอง สำหรับการที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ การที่เราไม่รู้ว่าจะทำสิ่งนี้ได้อย่างไรเนี่ย มันก็มี meaning สองแบบนะครับ หนึ่งก็คือเราไม่รู้ว่าจะทำสิ่งนี้อย่างไร เราก็เลย ignore แล้วก็ไม่สนใจที่จะเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆนั่นเอง ความหมายที่สองของการไม่รู้ว่าเราทำไม่ได้เนี่ย มันก็คือเราอาจจะคิดไปว่าเรารู้แล้วว่าเราจะต้องทำยังไงไม่งงนะฮะ ก็คือเหมือนคิดไปเองว่าเราเราคิดว่าเราทำได้นะครับ เขาเรียกว่า over confidence เราอาจจะมีความรู้ในเรื่องบางเรื่องแค่นิดหน่อยนะครับ แล้วเราคิดว่าเฮ้ยเรารู้เยอะแล้วนะครับ เราทำได้แน่ๆนะครับ แล้วเราก็ไปลงมือทำ ซึ่งอันนี้มันไม่มีถูกมีผิดนะครับ การกระโดดลงไปทำเลย โดยที่ยังไม่รู้ก็ไม่ใช่เรื่องผิด มันอาจจะเป็นกระบวนการเรียนรู้ซึ่งจะนำไปสู่ stage ต่อไปนะครับ stage ที่สองก็คือรู้แล้วนะครับว่าเราเนี่ยทำไม่ได้หรือรู้แล้วว่าเฮ้ยเราไม่รู้จริงนะครับ stage เนี้ยมันเป็นยังไง มันก็คือเราเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเรามีข้อผิดพลาด การที่เรารู้ว่าเราทำได้หรือทำไม่ได้เนี่ยมันจะต้องมีเส้นแบ่งว่าอันนี้เขาเรียกว่าผ่านเกณฑ์ อันนี้ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ อย่างเช่นเหมือนเราขี่จักรยานอย่างเงี้ยนะครับ เกณฑ์ของการขี่จักรยานได้คือขาไม่ติดพื้นทรงตัวได้ปั่นไปข้างหน้าเนาะถ้าสมมุติว่าเราทำพลาดเนี่ยสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้จาก stage ที่สองเนี่ยนะครับ ก็คือเราจะรู้ว่าจุดด้อยจุดที่เราพลาดเนี่ยมันคือตรงไหนบ้างนั่นเอง เพื่อที่เราจะเอามาพัฒนาต่อ ในข้อนี้นะครับใน stage ที่สองนี้ก็มีข้อ concern นะครับ เช่นถ้าคนที่มี mindset แบบปิด เขามองว่ามาจาก stage แรกที่เป็นคนที่ over confident นะครับ คิดว่า ไม่รู้ว่าตัวเอง ทำไม่ได้นะครับ แล้วก็ฝืนจะทำพอมามารู้ตัวอีกทีว่า อ้าว ทำไม่ได้นี่หว่านะครับ บางคนก็อาจจะเลิกไปเลย หรือบางคนพอรู้ว่าทำไม่ได้ หน้าแตกแต่ยังไปต่อนะครับ อันนี้ก็คือมี growth mindset พร้อมจะเรียนรู้จากข้อผิดพลาด แล้วก็ไปต่อนะครับ ทีนี้ไปถึง stage ที่ สาม ก็คือ เราจะรู้แล้วว่าอะไรที่เราทำได้นะครับ อย่างเช่น สมมุติว่าเราขี่จักรยาน เราก็จะรู้แล้วว่าโอเค เราเอาเท้าวางที่บันไดจักรยานนะ ถูกต้องจับแฮนด์มั่นคงนะครับ ธุรกิจก็เหมือนกันนะครับ เราก็จะเริ่มรู้ว่าข้อดีของธุรกิจของ Product และ Service ของเราเนี่ยมันคืออะไรนะครับ เราจะเกียร์ไปทางไหนนะครับ เราจะ Optimize มันได้ยังไง เราจะเห็นข้อดีเป็นข้อๆของเรานะครับ ตรงนี้มันทำให้เราเขาเรียกว่าเรารู้ว่าจุดแข็งเราคืออะไร เราจะไปแข่งกับคนอื่นได้ไงนะครับ เราก็โบรจุดแข็งเราให้มันเหนือกว่าคู่แข่งนั่นเองนะครับ พอไปถึงตรงนี้ เราเขาเรียกว่าเราจะมีสติสัมปชัญญะกับทุก process ที่เราทำเหมือนกับเราเริ่มขับรถนะฮะ จุดนี้มันคือเรารู้แล้วเราอาจจะเคยขับชนมาแล้วใน stage ที่สองนะครับ เรารู้ว่าเราผิดพลาดยังไง อาจจะจับพวงมาลัยไม่แน่นดูกระจกไม่ดีนะครับ พอถึง stage ที่สามเนี่ยเรารู้ตัวทุกการกระทำมี focusing ทุกอย่าง บางคนเนี่ยโฟกัสมากขนาดว่าขับรถเนี่ยไม่สามารถจะทำอย่างอื่นได้นะครับ ต้องปิดวิทยุแล้วขับอย่างเดียวก็มีนะครับ คือตอนนี้ต้องต้องเอาใจจดจ่ออ่า stage เนี้ยมันจะทำให้เราเกิด improvement ขั้นสุดนะครับ พอทำไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะเริ่มเป็น skill แล้วก็นำไปสู่ stage ที่สี่ stage ที่สี่ก็คือเขาเรียกว่าทำโดยไม่รู้ตัว นะครับทำโดยไม่รู้ตัว ไม่ได้แปลว่าทำแบบขาดสตินะครับ ทำโดยไม่รู้ตัวเขาเรียกว่าทำโดยอัตโนมัติ ไอกระบวนการสามข้อแรกเนี่ยมันคือการทำด้วยจิตสำนึกนะครับ แล้วมันก็ เขาเรียกว่าลงไปฝังที่จิตใต้สำนึก พอมันทำไปเรื่อยๆเนี่ย นะเหมือนเรา train จิตใต้สำนึกไปเรื่อยๆ เหมือนเราเอาจิตสำนึกเนี่ยไปกดปุ่ม ให้จิตใต้สำนึกมันทำงานโดยอัตโนมัติ ยกตัวอย่างการขับรถนะครับ สมมุติเราขับรถไปเนี่ย พอเราคุ้นชินกับเส้นทาง เราก็จะขับมันแบบแทบจะไม่ต้องคิดอะไรเลย เราฟังวิทยุไปด้วยก็ได้ บางทีตอบไลน์ตอบแชทได้ด้วยนะครับ ข้อห่วงใยในข้อนี้นะครับใน stage นี้ก็คือการที่เราคุ้นชินกับมันมากๆเนี่ย มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า เขาเรียกว่าความเคยชินที่เป็นอัตโนมัตินะครับ แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย ฉันเทพแล้ว ฉันเป็น expert แล้ว สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมาก็คือ เราจะหยุดการเรียนรู้แล้ว เราคิดว่าโอเค นี่มันคือ completely ละของจุดมุ่งหมายในชีวิตละของบริษัทเราละ เราไม่ต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มละ คิดตรงนี้ไปเรื่อยๆ แน่นอนนะครับในธุรกิจบางอย่างนะครับ วงเล็บว่าบางอย่าง มันยังมีการที่ไม่ต้องพัฒนาอะไรอีกแล้วในบางส่วนนะครับ ในบางส่วน นะครับ เช่น ซอสมะเขือเทศบางยี่ห้อที่เป็นสูตรโบราณอ่าอันเนี้ยสูตรไม่ต้องพัฒนาละ สูตรนิ่งละนะครับ แต่ในแง่ของการเรียนรู้ขององค์กรเนี่ย ยังต้องมีอีกหลายส่วนที่ต้องพัฒนานะครับ อย่างเช่น วิธีการจัดส่ง packaging หรืออะไรเงี้ย whatever ที่จะต้องพัฒนาให้มันเข้ากับตลาดแล้วก็สังคมต่อไป เพราะว่าถ้าคุณยึดติดกับข้อสี่มากๆนะ มันจะกลายเป็นการวน loop แล้วมันจะยากในการแก้ไข ฉะนั้นความน่ากลัวของข้อสี่ก็คือการที่คุณวน loop แบบเดิมซ้ำๆกันไปโดยที่คุณคิดว่าอันนี้มันดีที่สุดละ มันคือ the best ฮะการคิดว่า the best เนี่ยมันน่ากลัวนะครับ คุณต้องพัฒนามันไปเรื่อยๆ วิธีการก็คือคุณควรจะต้องมาวนอีกรอบหนึ่งวนไปเรื่อยๆนะครับ พอมาถึงตรงนี้ละ เข้าไอ้ stage ที่หนึ่งใหม่เนี่ย เราเรียกมันว่า unlearn ละนะครับ คุณอาจจะต้องมีเด็กน้อยสักคนหนึ่งนะครับ ที่เป็นเจ้าหนูจำไม่คอยมาถามตั้งคำถามกับทุก process หรือทุกการกระทำของบริษัทว่าเราทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร มันตรงกับเป้าหมายไหมนะครับ คอย validate ไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนกับคนที่ถามเนี่ยไม่ไม่รู้อะไรเลย นะครับ ถามด้วยความซื่อ ถามด้วยมุมมองที่ที่ไม่มีอคตินะครับอ่าแล้วก็จะไปสู่ stage ที่ สอง ก็คือ แล้วที่ผ่านมาเราผิดพลาดอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ไป stage ที่ สาม ก็คือเราจะทำให้มันดีกว่านี้ได้อย่างไร นะครับ แล้วก็ stage ที่ สี่ ก็คือ ไอชุดความรู้ใหม่เนี่ย ก็เอาขึ้นมาเป็นอัตโนมัติได้นะครับ ไอการ unlearn เนี่ย ไม่ได้หมายถึงว่าคุณ unlearn skill นะ ถ้าคุณขับรถได้เก่ง คุณทำสินค้าบางอย่างได้ดี คุณมี service ที่ดีเนี่ย skill พวกนี้ยังอยู่กับคุณ แล้วก็ยังอยู่กับองค์กรแน่นอน แต่การ unlearn เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการ unlearn ความคุ้นชิน ฟังดีๆนะฮะ ก็คือ unlearn ความคุ้นชิน ความคุ้นชินเนี่ยมันเป็นอันตรายนะครับ เวลาคุณอยู่กับตัวเอง คุณจะเสพความคุ้นชินในลักษณะที่มันน่าเบื่อ คุณรู้สึกว่าความคุ้นชินเนี่ยมันเป็นความน่าเบื่อ ต่อให้มันเป็น special ที่คนทั้งโลกมองว่าคุณคือ expert นะ แต่คุณทำมันทุกวันเนี่ย จนมันเป็นความเคยชินเป็น automate แล้ว คุณรู้สึกว่ามันน่าเบื่อ มันไม่ท้าทายนะครับ ในขณะที่เวลาคุณเอาไปโม้ เอาไปคุยโตข้างนอกเนี่ย คุณจะรู้สึกว่ามันกลายเป็น proud proudly to present มันเป็นอีโก้ของคุณ ซึ่งมันก็จะทำให้คุณติดกับดักนี้ไปเรื่อยๆนั่นเอง เพราะนั้นการ relearn เนี่ยมันทำให้คุณ validate ตัวเองแล้วก็องค์กรว่าคุณอาจจะยังไม่เป็นที่สุดเสมอไปและตลอดกาลนะครับ เพราะว่าคำว่าที่สุดเนี่ยมันไม่มีจริง เอาง่ายๆนะครับ อย่างเช่นสถิติโลกของนักกีฬาทั่วโลกก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักวิ่งหรืออะไรเงี้ย เห็นไหมครับว่าสถิติมันดีขึ้นเรื่อยๆ เราเคยบอกว่าเฮ้ยมนุษย์เราขีดจำกัดเราวิ่งได้เร็วสุดแค่นี้ว่ายน้ำได้เร็วสุดแค่นี้ แต่ก็มีคนทำลายสถิติได้ทุกปี นะครับ ธุรกิจเองก็เหมือนกัน ธุรกิจเองก็เหมือนกัน เราสามารถที่จะทำให้มันดีขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็น service นะครับ หรือว่า product ก็ตาม ทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการในการพัฒนาทักษะและองค์ความรู้ให้กับองค์กร แล้วก็ผู้ประกอบการนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะเตรียมตัวลงทะเบียนเรียนนะครับ ผมจะมีคอร์สที่ชื่อว่า Guide to Success นะครับสำหรับ Entrepreneur นั่นเอง ถ้าสนใจ coaching ส่วนตัวก็ติดต่อมาได้นะครับ ผมยังรับ coaching อยู่นะครับ ในช่วงนี้ยังยังพอได้อยู่ ถ้าเดือนหน้าจะแน่นนิดนึงนะครับผม แล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับก็คือ Creative Rich คิดสร้างเงินในซีรีส์ของ MentalEngineering for Entrepreneur นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ